ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงเหตุสำเร็จความปรารถนาแก่เธอ ทั้งหลาย พวกเธอจงฟัง เหตุสำเร็จความปรารถนานั้น จงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วย ศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึง ความเป็นสหายแห่งกษัตริย์ มหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี ว่า โอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึง ความเป็นสหายแห่งพราหมณ์มหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี ว่า โอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึง ความเป็นสหาย แห่ง คหบดีมหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนา และวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จ ในภาวะ นั้นๆ